กดติดตามท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ หากว่าชอบโปรดกดถูกใจให้กับเรา ขอขอบคุณมากครับ ตอนที่ 335 ก้นบึ้งแห่งอบิส เอาล่ะ หมดเวลาพักกันแล้ว ตอนนี้ที่จะต้องทำก็คือช่วยกันหาทางลงบันไดไปยังชั้นถัดไป กองกำลังกระจายตัวกันออกตามคำสั่งของอาร์คและเริ่มทำการค้นหา ไม่เหมือนกับที่ชั้นบนของดันเจียนลับ อบิสมันเป็นถ้ำตามธรรมชาติ ดังนั้นแล้วโครงสร้างของมันจึงค่อนข้างจะสลับซับซ้อนและไม่ง่ายที่จะพบทางให้ไปต่อ บางครั้งพวกเขาต้องวนหาอยู่นานถึงเกือบ10 ชั่วโมงกว่าที่จะเจอเส้นทางไปยังชั้นถัดไป และในช่วงชั้นที่ 60 มานี้ก็ประกอบไปด้วยหนองน้ำและโกลกธาร มันไม่ใช่วงกตที่ซับซ้อนอะไร การมองหาเส้นทางไปต่อนั้นน่าจะไม่ยากเย็น แต่ทว่า ทางนี้ไม่มีทาง ทางนี้ก็ไม่มี กองกำลังดาร์กอีเดนกระจายตัวกันไปทั่ว พวกเขาล้วนแต่ส่ายหัวเหมือนกันทั้งหมดเมื่อรายงานกลับมา ได้ยังไงอ่ะ ไม่มีอะไรเลยเนี่ยนะ รู้ว่านี่จะเป็นชั้นสุดท้ายของดันเจียนแล้ว หลายคนถามคำถามเช่นนี้ออกมาเหมือนว่ากำลังที่จะคาดหวัง นี่ก็เป็นเวลานานหลายวันหลายคืนแล้วตั้งแต่ที่พวกเขาเข้าสู่ดันเจียนลับแห่งนี้ พวกเขาแทบจะรู้สึกป่วยเพราะสถานที่และอันตรายที่ล้นพ้นทว่าอาร์คนั้นกลับส่ายหัว ไม่หรอก ไม่น่าใช่ เวก้าเป็นแค่บอสระดับกลาง มันจะต้องมีบอสตัวอื่นอยู่ในดันเจียนอีกแน่เลย เป็นเพราะอย่างนั้นมันจะต้องมีทางเพื่อไปต่อสิ ก็นับได้ว่าถูกต้อง มันมีเหตุผลที่ว่าทำไมอาร์คถึงได้คิดว่าชั้นที่ 60 แห่งนี้ไม่ใช่ชั้นล่างสุด การจัดการกับแค่บอสระดับกลางไม่มีทางจะใช่การพิชิตดันเจียนอย่างแน่นอน อีกทั้งเขายังเพิ่งได้รับรูปสลักหินมาจากเวกา รูปสลัก drop ออกมาจากตัวบอส เรื่องนี้ไม่ต้องสงสัยว่าเป็นอื่นใด มันจะต้องเกี่ยวข้องกับความลับของดันเจียน และจะต้องมีสถานที่ที่ให้ใช้มันได้ในที่แห่งนี้ หลายหลักฐานบ่งบอกว่ายังมีความลับในดันเจียนแห่งนี้อยู่ ถ้าเกิดว่าไม่มีทางลงมันก็ต้องมีอย่างอื่นสิ ถ้าหากว่ามันจะมีอะไรที่พวกเราละเลยไป ก็จะต้องกลับไปที่วงกตก่อนหน้าแล้วหามันให้ละเอียด มองค้นหาทุกซอกทุกมุมตามพื้นให้ดี ถ้าไม่มีทางก็มองหาอะไรที่มันผิดสังเกต เป็นแค่สิ่งเล็กน้อยแค่ไหนก็ได้ นั่นสินะ เอาไปหาให้ทั่วทุกซอกทุกมุมอย่างละเอียดด้วยนะ คนของดาร์กอีเดนในระดับหัวหน้าหน่วยต่างก็พิจารณาถึงสิ่งที่อาร์คใช้อ้างอิงและตะโกนสั่งการ มอนสเตอร์ในอบิสไม่ใช่ปัญหาอีกต่อไป ดันเจียนแห่งนี้มันเต็มไปด้วยกับดักตามธรรมชาติอยู่เต็มไปหมด ใครกันจะไปรู้ว่าอันตรายอะไรในอบิสจะปรากฏออกมา หากว่าพวกเขาลงมือทำการสำรวจค้นหานานต่ออีกหลายวัน พวกเขาต้องหาทางลงไปยังข้างล่างหรือไม่ก็ตายเพื่อบุกฝ่าเขาวงกตด้านบนกลับลงมาอีกครั้ง หลังจากอาร์คพูดขู่เข็นเช่นนั้นพวกเขาก็ล้วนหนักอึ้งและใช้เวทมนต์ก่อกำเนิดแสงสาดส่องไปทั่วทั้งชั้นที่60อีกครั้ง หลังจากผ่านไปสักระยะคนจำนวนหนึ่งกลับมาจากการสำรวจบริเวณพวกกิ้งก่าที่โผล่ออกมาพวกเขาถึงกับวิ่งมาทางนี้ ฮะ พวกเราเจออะไรที่มันน่าสงสัยแล้ว พวกเขาส่วนหนึ่งพลันพบเจอกับถ้ำขนาดเล็ก แต่หากว่ามองแต่ภายนอกมันก็ไม่ได้ต่างอะไรกับรอยแยกระหว่างผนังกับถ้ำแต่ว่าอันที่จริงแล้วภายในนั้นกลับเป็นถ้ำที่ค่อนข้างจะกว้างหากว่าได้เข้าไป แต่ว่าถ้ำลึกนั้นไม่ใช่เส้นทางมันเป็นเพียงแค่ถ้ำที่โล่งกว้างเท่านั้น แต่แล้วมันก็มีอะไรที่แปลกประหลาดอยู่บนผนังของถ้ำที่ชวนให้สงสัย นี่มันอะไรกันนะ อาร์คมองผนังถ้ำก่อนที่จะเอียงหัวครุ่นคิด ไม่เหมือนกับผนังถ้ำในแถบอื่นตรงนี้มันมีรอยสลักลึกลงไปประมาณ10เซนติเมตรขนาดสูงราว3เมตรและกว้างประมาณ1เมตร แม้ว่าจะพิจารณามองมันให้ดีแล้วมันก็ไม่น่าจะใช่อุปกรณ์อะไรหากว่ามันก็เป็นแค่การสลักบนผนังถ้ำเท่านั้น แต่ว่าอะไรแบบนี้ไม่ใช่สิ่งที่จะเกิดขึ้นได้เองตามธรรมชาตินี่นา หรือก็คือมีคนสร้างมันขึ้น ชัดเจนแล้วว่าจะต้องมีความลับซ่อนอยู่แน่ ฮะ นี่อะไรนะ ในขณะที่ปลายนิ้วสัมผัสเข้าไปกับผนังเขาก็รู้สึกได้ถึงอะไรบางอย่างที่แปลกประหลาดไป พอพยายามปัดเศษดินที่อยู่บนผนังออกตัวเขารู้สึกได้ว่าด้านหลังคล้ายกับจะเป็นแผ่นเหล็กขนาดเล็ก ตัวอักษรขนาดเล็กถูกสลักเอาไว้บนแผ่นเหล็กนั้นแต่ทว่าตัวอักษรเหล่านั้นนั้นกลับไม่ใช่ตัวอักษรที่สามารถจะอ่านออกได้ แต่อาร์ครู้วิธีในการถอดรหัสตัวอักษรเหล่านี้เป็นเพราะเขามีความรู้โบราณวัตถุยังไงล่ะ ก็เหมือนที่คาดเอาไว้ บริเวณที่เขาสัมผัสได้พลันเกิดแสงส่องสว่างมาพร้อมกับเนื้อหาที่ถูกถอดรหัสเรียบร้อย ติ้ง สัตว์อสูรพูดถึงถือกำเนิดในความมืดและมีชีวิตอยู่ด้วยการกิน แต่แล้วผู้คนกลับไม่อาจตระหนักถึงการคงอยู่ของมัน หากเจ้าเชื่อมั่นเช่นนั้นจงจารึกภาพของมันลงที่นี่ แต่จงจำเอาไว้การดำรงอยู่ของพวกมันจะทำให้เจ้าต้องประสบพบกับความสิ้นหวังไร้ที่สิ้นสุด สัตว์อสูรเหรอ ภาพจารึกของสัตว์อสูรบนผนังนั่นเหรอ อาร์คยิ่งกลับกลายเป็นสับสนกับเนื้อหาที่อยู่บนแผ่นเหล็กมากยิ่งขึ้น เป็นเพราะอะไรถึงได้บอกให้จารึกภาพของสัตว์บนผนังถ้ำกันล่ะ จารึกบนผนังถ้ำเนี่ยนะ เราต้องวาดภาพภายในสี่เหลี่ยมผืนผ้ากรอบนี้เหรอ แต่จะรู้ได้ยังไงล่ะว่าเป็นสัตว์อสูรตัวไหน หรือว่าจะมีเบาะแสอยู่ในดันเจี้ยนนะ มันต้องเป็นอะไรที่เป็นรูปเป็นร่างให้วาดได้หรือไม่ก็จิตรกรรมฝาผนัง นี่คล้ายกับว่าจะเป็นปัญหาใหญ่แล้ว ตอนนี้อาร์คอยู่ที่ชั้น 60 ของดันเจี้ยนลับ ในช่วงเวลาที่ผ่านมาเขาทำการสำรวจดันเจี้ยนแห่งนี้ไปแล้ว หลายสิบตารางกิโลเมตรเลยด้วยซ้ำ หากว่าเขาไม่อาจจะพบเจอเบาะแสที่ชั้นที่ 60 นี้ ไม่ใช่ว่าหมายความว่าเขาไปสำรวจ ไม่ใช่หมายความว่าจะต้องให้เขาไปสำรวจตั้งแต่ต้นให้ดีหรอกหรือยังไง แต่ว่าพอคิดแบบนี้มันก็ออกจะไม่สมเหตุสมผลเกินไป นอกจากนี้กองกำลังของดาร์กอีเดนคงจะไม่เชื่อเรื่องนี้ง่ายๆอย่างแน่นอน เดี๋ยวนะ จิตรกรรมฝาผนังนั่นเหรอ เอ๊ะ พอมานึกดูให้ดีๆแล้ว อาร์คเอียงหัวในขณะที่มองผนังถ้ำอยู่พักหนึ่ง ความคิดเริ่มแล่นเข้ามาในหัว หลังจากที่ทบทวนคำว่าจิตรกรรมฝาผนัง ผนึกที่อยู่บนผนังและมีรูปร่างเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า มันคล้ายกับมีใครที่เอาภาพวาดจิตรกรรมฝาผนังออกไปจากตัวผนัง เดิมทีแล้ว ที่นี่มันจะต้องมีอะไรอยู่ แต่แล้วทำไมถึงมีใครเอาจิตรกรรมฝาผนังนั่นออกไปกันล่ะ ไม่ใช่แล้ว แผ่นเหล็กนี่ไม่ได้หมายความว่าให้เราวาด เป็นเราที่เข้าใจคำอธิบายผิดไปเอง ที่เราจะต้องทำก็เพียงแค่เอาภาพจิตรกรรมฝาผนังกลับมาคืนที่นี่อย่างนั้นสินะ พอคิดแบบนี้บางสิ่งก็ว่าผ่านเข้ามาในห้วงความคิด รูปสลักหินจำนวนนับ10ก้อนที่เขารวบรวมมาพอสำรวจมองก้อนหินพวกนี้ให้ดีๆแล้วเขาก็พบว่าไม่มีอะไรสลักเอาไว้บนพื้นผิว แต่เขาก็ไม่อาจจะเข้าใจถึงรูปลักษณ์ของพวกมัน หรือว่า อย่างรวดเร็ว อาร์คนำเอาก้อนหินออกมาวางไว้ในช่องสี่เหลี่ยม ถูกต้องแล้ว ก้อนหินพวกนี้คือจิตรกรรมฝาผนังที่ถูกนำออกไปนั่นเอง พอได้รู้แบบนี้ก้าวต่อไปก็ง่ายแล้ว อาร์คเริ่มนำก้อนหินมาต่อเรียงกันเสมือนกับจิ๊กซอว์ ภาพในตอนนี้เริ่มปรากฏขึ้นบนผนังถ้ำแล้ว ทว่าอาร์คยังคงรู้สึกสับสนอยู่หลังที่จัดการใส่ก้อนหินทั้ง10ก้อนเข้าไป อะไรกัน นี่เราขาดไปหนึ่งอันอย่างนั้นเหรอ แม้ว่าจะใส่ก้อนหินทั้ง10เข้าไปแล้ว มันก็ยังคงเหลือช่องว่างอยู่หนึ่งณที่ตรงกลาง ได้ยังไงน่ะ ต้องหาเพิ่มเหรอ หรือจะมีบอสระดับกลางตัวอื่นอยู่อีกนะ ไม่ ถ้าเราแก้ปริศนาตรงนี้ไม่ได้ มันก็ไม่มีทางลงไปจัดการบอสที่อยู่ชั้นถัดไปได้นี่ ขาดไปงั้นเหรอ หรือว่าจะมีบอสที่ซ่อนตัวอีกนะ อาร์คมองณบริเวณใกล้เคียงกับผนังที่มีจิตรกรรมฝาผนังอยู่ เขาเริ่มเกาหัว ฉับพลันนั้นเองเขาก็รู้สึกแปลกประหลาดอย่างที่มองจิตรกรรมฝาผนังนี้ ช่องว่างนั้นดูรูปร่างคล้ายกับสามเหลี่ยม ทั้งขนาดและรูปร่างแบบนี้เหมือนกับว่าเขาเคยเห็นที่ไหนมาก่อน แต่มันที่ไหนกันล่ะ เขาจ้องมองมันอยู่อีกสักพักหนึ่งเพื่อขุดคุ้ยความทรงจำที่อยู่ภายในหัว หลังจากที่ผ่านไปสักระยะ อาร์คก็จำได้ว่าลืมเลือนสิ่งใดไป นะ รูปร่างนี้ ใช่แล้ว ต้องใช่แน่ ราดัน เอากระดาษโลหิตออกมา ราดันคลายกระดานลงไปกับพื้น มันเป็นกระดานที่มีสีแดงเข้มคล้ายกับหยดเลือด กระดานแผ่นนี้ไม่ใช่สิ่งที่เขาได้รับมาจากดันเจี้ยนลับ ลูมิเนสเป็นคนส่งมอบกระดานแผ่นนี้ให้กับเขาหลังจากที่ทำการปลดปล่อยชาวดากอเนียนจากลูกน้องของมากุระ แต่ว่าจำเป็นจะต้องใช้ภูมิความรู้โบราณวัตถุสูงถึง200หน่วยเพื่อทำการยืนยันในตอนนั้น มันจึงได้ทำให้เขานั้นลืมเลือนไป แต่ก็น่าประหลาดนัก กระดานโลหิตแผ่นนี้กลับเข้ารูปเหมาะเจาะกับจิตรกรรมฝาผนังในถ้ำแห่งนี้ เท่าที่เห็น น่าจะต้องใช่สิ อาร์คคว้ากระดานโลหิตเอาไว้ในมือก่อนที่มันจะเริ่มสั่นพร้อมกับหน้าต่างข้อมูลใหม่ที่ปรากฏขึ้นมา ติ้ง ท่านได้ทำการตรวจสอบกระดานโลหิตโดยใช้ภูมิความรู้โบราณวัตถุ กระดานโลหิตที่บรรจุเอาไว้ซึ่งความลับแห่งอบิส เลเวล 0 พลังความมืดอันลึกลับสามารถสัมผัสได้จากกระดานหินหยาบกร้านแผ่นนี้ หากมองครั้งแรกจะพบว่ามันเป็นแค่กระดานหินที่หยาบกร้าน แต่หากว่ามองพิจารณาให้ดี ท่านจะพบว่ามันไม่ใช่ รูปร่างที่แปลกประหลาดได้ถูกสลักเอาไว้บนพื้นผิวของมัน แต่ว่าความหมายนั้นไม่อาจที่จะเข้าใจ จุดประสงค์ของกระดานแผ่นนี้ยังไม่ทราบ ฮะ ให้ได้งี้สิ อาร์คถึงกับโห่ร้องยินดีอยู่ภายในใจเมื่อตรวจสอบหน้าต่างข้อมูล ถึงแม้ว่าชื่อจะแตกต่างแต่ข้อมูลรายละเอียดล้วนคล้ายคลึงกับรูปสลักทั้ง10ที่เขาได้รับมา หรือก็คือกระดานโลหิตแผ่นนี้มันจะต้องเป็นส่วนประกอบส่วนหนึ่งของจิตรกรรมฝาผนัง กระดานแผ่นนี้ลูมิเนสมอบมาให้กับเรา มันเป็นส่วนหนึ่งของที่นี่ แบบนั้นแล้วบอสของดันเจียนแห่งนี้อาจจะมีความเกี่ยวข้องกับที่มากุระหายตัวไปเมื่อหลายร้อยปีก่อนก็เป็นไปได้ อย่างกระทันหันนัก เขากลับได้รับข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับภารกิจระดับตำนานขนาดนี้มา ไม่สิ บอสที่หลบซ่อนตัวอยู่ที่ชั้นล่างสุดของอบิสอาจจะเป็นตัวของมากุระเองด้วยซ้ำ ตามคำกล่าวของลูมิเนส มากุระเป็นความชั่วร้ายที่คงอยู่มาก่อนที่จะมีดาร์กลอร์ดเสียด้วยซ้ำ ซึ่งชัดเจนแล้วว่ามันต้องมีความเกี่ยวข้องกับชื่อเสียงของดันเจียนอย่างต้นกำเนิดความชั่วร้ายโบราณ ไม่ทางใดก็ทางหนึ่งอย่างแน่นอน แม่ ไม่นึกเลยเนี่ยว่ากุญแจดอกสุดท้ายจะมีอยู่นานแล้วนะ อาร์คพูดกับตัวเองในขณะที่นำกระดานโลหิตใส่เข้าไปในช่องว่าง ท้ายที่สุดภาพของสัตว์อสูรที่ข้อความบนแผ่นเหล็กอ้างถึงก็ได้เสร็จสมบูรณ์ มันเป็นรูปร่างของสุนัขขนาดใหญ่ที่มีขนสีดำ มันเป็นสุนัขสีดำที่บ่อยครั้งจะถูกนำมาใช้เป็นตัวแทนของลางร้ายในยุคอดีต เมื่อกระดานโลหิตสอดแทรกเข้าไป มันจึงกลายเป็นดวงตาสีแดงของสุนัขตัวนั้น ในที่สุด รูปของสุนัขอสูรตัวนี้ก็เสร็จสมบูรณ์จนได้ ถ้ำเริ่มเกิดการสั่นไหวอย่างรุนแรงก้อนหินเริ่มร่วงหล่นจากเพดานเหมือนกับสายฝน อะไรอีกอะอะไรอีก ถ้ำจะถล่มแล้ว อาร์คและกองกำลังเร่งร้อนถอยทัพออกไปจากถ้ำแล้วก็แทบจะในทันทีถ้ำนั้นถล่มลงต่อหน้าต่อตาเมื่อพวกเขาออกมาได้ อะไรอีกอะ ไม่ใช่ว่าเส้นทางจะต้องเปิดออกหรอกเหรอทำไมถึงได้กลายเป็นถล่มลงมาล่ะ อาร์คมองถ้ำที่ถล่มลงมาด้วยอาการโง่งม แม้ถ้ำจะถล่มแต่จิตรกรรมฝาผนังขนาดใหญ่นั้นก็ยังคงอยู่และเริ่มมีรอยปริแตก จากนั้นหินก้อนใหญ่ก็ร่วงหล่นลงมาพร้อมๆกับปรากฏเป็นรูปลักษณ์ที่คล้ายกันกับประตู ไม่ มันคือประตู เป็นประตูขนาดใหญ่มากกว่าหลายสิบเมตรและยังไม่ใช่ประตูธรรมดาประตูนี้คล้ายกับถูกสร้างขึ้นโดยมนุษย์ จำนวนมนุษย์หลายพันชีวิตกำลังเผยใบหน้าที่ทุกข์ทรมานอยู่บนบานประตูนั่น กองกำลังดาร์กอีเดนถึงกับพูดไม่ออกหลังจากได้เห็นความน่าสยดสยองของประตูบานนี้ ประตู นรก ใครคนหนึ่งพูดเสียงเบาออกมาถูกต้องนี่มันเหมือนกับประตูนรกที่ถูกบันทึกเอาไว้ในผลงานของดันเต้ กองกำลังดาร์กอีเดนกลับกลายเป็นหวาดกลัวประตูตรงหน้านี้อย่างถึงที่สุดกระทั่งอาร์คก็ยังสติหลุดไปชั่ววูบ มีเพียงแค่อิสยูลัมและกลุ่มทันบนที่ไม่มีท่าทีที่ผิดคาดอย่างใด ประตูนรกที่ไร้ที่สิ้นสุดของอบิส น่าสนุกดีนี่ อิสยูลัมหัวเราะคิกคักและเดินเข้าไปใกล้กับประตูบานนี้จักตูเองก็หัวเราะและพยักหน้าเห็นด้วย สิ่งที่อยู่ข้างหลังประตูบานนี้คือนรกเหรอ ดีเลยอยากจะเห็นเหมือนกัน เปิ้ลคุณหัวเราะร่วนแล้วก็พูดเช่นกัน <laughs> ถึงแม้จะเร็วไปหน่อยแต่ได้เห็นก่อนก็น่าสนใจดี นี่พูดจาอะไรแบบนั้นกัน ถ้าอย่างนั้นนายคิดว่าตัวเองจะได้ขึ้นสวรรค์งั้นเหรอ แน่นอน ไม่รู้หรือว่าฉันบริจาคให้ศาสนาจักรไปตั้งเท่าไหร่นะ บริจาคเงินเหรอเงินพวกนั้นฟอกหมาไม่ใช่เรื่องไงนะ ที่เลิกพูดจาไร้สาระกันได้แล้วถ้าคนอื่นได้ยินเข้าเขาจะบอกพวกเรายังไง จากตูโผล่มาก่อนที่จะเข้าไปปิดปากของบันคุณเอาไว้ ซักฟอกกันออกมาแล้วนะทุกคน ตอนนี้เรื่องประเด็นหลักของการฟอกเงินจักตูถูกหยิบยกขึ้นมาเป็นประเด็นหลักซะอย่างนั้นเป็นเพราะคำพูดของอิสยูลัมและสมาชิกกลุ่มทันบนจึงทำให้กองกำลังดาร์กอีเดนผ่อนคลายลงไปได้บ้างแต่ก็เพียงแค่ไม่กี่นาทีเท่านั้น ในขณะที่อาร์คกำลังเดินเข้าไปใกล้ประตูนรกบานใหญ่เขาก็ได้เป็นประจักษ์พยานกับสิ่งที่เห็นตรงหน้า อีกด้านหนึ่งของประตูนรกนี้คืออะไรที่สุดลูกหูลูกตา ห้วงน้ำความมืดขนาดใหญ่ยื่นยาวออกไปคล้ายกับไม่สิ้นสุด มันแทบจะยาวไปถึงสุดขอบฟ้านับได้ว่าเป็นเรื่องประหลาดที่มีมหาสมุทรใหญ่ถึงขนาดนี้อยู่ใต้ดิน แต่สิ่งที่น่าประหลาดใจยิ่งกว่าก็คือไอ้นั่น ทั้งมนุษย์ สัตว์อสูร มอนสเตอร์ พวกมันคล้ายกับโปร่งแสงและเดินโซเซไปมาทั่วทุกที่ในมหาสมุทร ยามที่คลื่นน้ำสีดำสัมผัสเข้ากับร่างประหลาดเหล่านั้น เสียงร้องจะดังออกมา มันเปรียบเสมือนกับนรกในอีกรูปแบบหนึ่ง ครับผมก็ได้จบไปแล้วนะครับทุกคนติดตามกันต่อใน part ถัดไปนะครับ ผมนายกระเบื้องก็ขอจากลาทุกๆคนไปแต่เพียงเท่านี้ part ถัดไปมีชื่อว่าวิหารคริสตัลนะครับผมไม่รู้ว่ายังเกี่ยวข้องอยู่กับ dungeon ลับแห่งนี้หรือเปล่าหรือว่าตัดไปที่ฉากอื่นแล้วนะครับ เอาไว้ไปติดตามพร้อมๆกันนะ สวัสดีครับ บ๊ายบาย